สวัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวง พระโพธิสัตว์ทุกท่าน จากคลิปตอนที่แล้วผมและคณะ3คนได้ขึ้นไปบนเขาภูตะแบงในประเทศกัมพูชา เพื่อไปถวายสังฆทานให้แด่ตะเบาะดาบทฤาษีบนเทือกเขาภูตะแบง ขณะขึ้นเขา
ทางขึ้น
ได้มีฝนตกอย่างหนัก
ยกต่อไปนะ
แต่พวกเรา3คนก็ไม่ย่อท้อยังคงเดินหน้าต่อไป
ตอนนี้ต่อจากนี้ไปไม่มีสัญญาณนะฮะ
ด้วยใจมุ่งมั่น
พรุ่งนี้เที่ยง
ในคลิปนี้ท่านจะได้พบ
ถึงจะเริ่ม ได้
บรรยากาศเมื่อพวกผมขึ้นไปบนเขาแล้วจะพบเจอ
อีกทีนะ ตอนนี้สัญญาณจากนี้ไปไม่มีสัญญาณ
อะไรบ้างในระหว่างเดินทางไปถวายสังฆทานในครั้งนี้
เมื่อขึ้นมาแล้วเส้นทางในป่าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราต้องเดินไปอีก7 กิโลนะฮะ ถึงเปิงตังยู นี่นะเดิน ลุยป่าอย่างนี้
លុយទិញភ្លាបច្ច័យមកដាក់ស្មើខ្លួនឯង
ทางในป่านะฮะมีน้ำไหลแบบนี้ นี่เป็นทางทรายฮะ นี่ถอดรองเท้าเดินฮะผม นี่รองเท้า ถืออยู่นี่ นะ ก่อนนะฮะ เส้นทางในป่านะฮะ ก็สวยงามดีเวลาน้ำไหลนะเหมือนน้ำตกนะฮะ นี่เส้นทางในป่ายามฝนตกก็เป็นแบบนี้นะฮะ มีน้ำไหลแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ คนของเราก็เดินล่วงหน้าไปนู่นแล้วผมมัวแต่ถ่ายรูป ตอนนี้เราเดินมาถึง อะไรล่ะเขาเรียกอะไร ลำห้วยก็ไม่ใช่มันเล็กอ่ะ ไอถึงอันนี้เส้นทางที่เราเดินมานะฮะ ก็มีน้ำไหลตามทางมา แล้วก็มาอยู่ใน ลำห้วยไม่ใช่ลำห้วยอันนี้มันเป็นอะไรนึกชื่อไม่ออกนะฮะอุ้ยลึกวายอุ้ยหัวเข่าเกินหัวเข่านะฮะน้ำ ตรงนี้ก็ เป็นจุดที่เรา หยุดกินข้าว ว่าไม่ใช่ไม่ต้องตรงนี้ ต้อง ตรงนี้แหละ เราหยุดกินข้าวครั้งแรกนะฮะ ตรงนั้น โค้งหน้า โอ้
แม่ง
นี่
ก็ไอ้ก็เล่นช่วงเจริญเนาะ
นี่ตรงนี้
ช่วงเจริญทางการน่ะ
โอ้
แล้ว
ฝนตกน้ำในลำห้วยตรงนี้ไหลแรงมากนะจะข้ามได้หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ โอ้โหน้ำแรงมาก ข้ามลำห้วยมาฮะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เคยเอามาใช้มันนี้แล้วมันเสียนะเขาก็เลยมาจอดไว้ทิ้งไว้นี่ นะครับอันนี้ลำห้วยไหล น้ำไหลแรงมากฝนตก ข้ามมาละ อันนี้ ทางขึ้นจากลำห้วยนะฮะ ที่เรามาหยุดกินข้าวคราวก่อนนะตรงนี้แหละ นะข้างหน้านี้ ขึ้นมา จากลำห้วยนะฮะ นี้ วันนี้โชคดีที่ผมพกร่มติดรถมานะฮะ มีร่มมาทั้งหมด4ตัวนะฮะ สี่คัน นะจานหนึ่งเล็ก ไม่ได้มา เล็กเกินไปนะสำหรับเด็ก นี่ที่เราหยุดกินข้าวคราวก่อนนะฮะ ตรงจุดนี้ ตอนนี้เราเดินมาถึงป่าระแหงนะฮะตอนนี้ ป่าระแหงในยามฝนตกนะฮะตอนนี้เวลา 17แล้วนะฮะตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว
ខ្ញុំ
ตอนนี้
ទៅណាគឺការ
น้ำเสียงน้ำไหล ผมตอนนี้ก็ถอดรองเท้าเดินเพราะว่าอาศัยรองเท้าเดินเวลาเจอโคลนปุ๊บมันดูดนะฮะนี่ถึงเห็นได้จะใส่รองเท้าเดินคืนละ ใส่รองเท้าเดินละ
ឥឡូវនឹងគេរើកន្លែងក្នុង
ไปต่อละ
មកហេ
นี่ เรา ตบระแหงปรีระแหง ตอนนี้ เราเดินมาถึงตรงน้ำเยอะนะฮะ
រឿងកាប់
ตรงนี้
បើតាមទឹក ឡើយយើង
เดิน หาตอนนี้เราจะข้ามตรงนี้ได้หรือเปล่านะฮะเพราะน้ำฝนตกน้ำไหลแรงมากนะฮะ วายโอ้ตอนนี้ โอ้ลึกมาก น้ำซัดแน่ดูแล้ว ถึงตรงนี้ข้ามไม่ได้นะฮะดูแล้วน้ำไหลแรงขนาดแค่ตรงนี้ยัง เลยเข่าถึงน่องแล้วตรงนั้นน่าจะเมตรหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินไปดู ทางอื่น เดินลุยป่าเพื่อ ไปไหว้ รองเท้าหลุด ตอนนี้เดิน ลุยป่าที่มีน้ำไหว รองเท้าหลุดแล้ว รองเท้าเตะเดินในป่ามีโคลนไม่ดี เดินลุย เนี่ยป่าที่มีน้ำมานะฮะข้างๆริมลำห้วย แล้วตรงนี้ก็มีต้นไม้ล้ม ขวางลำห้วยหรือเปล่าข้ามได้ไหม ฉลองบ้านเด้ บ้านอ่ะ โอ้ละออเลย เดิม
ไข่เขาไอ้กิน
ฮะ
ไข่เขาต้นไหน
เดิมเลยนะ น่าเบอร์เพลย์เวียมั้ย
แม่เขา ยุงสเน่
ฮะ
แม่เขายุงสเน่
เสด็จเสน
ยุงสเน่
อ๋อกระยุงใช่อันนี้เขาบอกว่าเขมรเรียก พยุง พยุงเขา โอ้โชคดีมากครับต้นนี้ล้มขวาง แม่น้ำให้เป็นทางข้ามนะฮะ โชคดีขนาดไหนฮะดูเนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้เราข้ามตรงนี้ไม่ได้เลยนะฮะ แล้วต้นนี้เพิ่งล้มนะฮะ เนี่ยเพิ่งล้มวันนี้แหละเนี่ย ดูจากใบนะฮะดูสดๆเลย นะดูนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมดูใช่ไหม มันถึงขนาดนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ต้นไม้ที่ผุล้มลงมาแล้วเกี่ยวต้นไม้สด ขวางลำน้ำลำห้วยนะฮะเป็นสะพานให้เราข้ามไม่งั้นเราข้ามไม่ได้เลยนะฮะ ดูฮะน้ำไหลแรงมาก ข้าม โอ้มีสองฝั่งให้เดินข้ามสบายเลยนะฮะเนี่ยเดินนะ ดูฮะ เนี่ย ดูน้ำไหลแรงขนาดไหนดูฮะ ไอ้ตรงนี้คือไอ้ลำห้วยที่มีหินลับมีดนะฮะ มอสเบงนะฮะ เป็นทางเดินเนี่ย โอ้เนี่ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ฮะต้นไม้ล้มขวางเป็นสะพานให้ นะฮะ นี่คือบารมีหลวงปู่สวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากภูตะแบงท่านเนรมิตให้นะฮะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ต้นไม้ต้นเนี้ยโค่นนะฮะรากถอนมาเลยนะไม่ใช่มีคนตัดนะแล้วก็ล้มมาทับต้นหนึ่งอันนี้โคนต้นหนึ่งนะฮะ นะเป็นสะพานข้ามไม่งั้นเราข้ามตรงนี้ไม่ได้เลยนะน้ำไหลแรง นะฮะ ครับท่านผู้ชม จุดนี้คือ จุดที่เหลือเชื่อมากๆครับ เป็นจุดที่ บ่งบอกว่าได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านดูแลนะฮะ เรื่องการเดินทาง ขนาดน้ำไหลแรงเนี่ยท่านยังล้มต้นไม้เป็นสะพานให้นะฮะ นี่นะฮะสภาพ เดินลุยป่าเพื่อเข้าสู่เส้นทางเดิมนะฮะ เราอ้อมนิดหนึ่งเมื่อกี้ โอ้โห ลำห้วย เอ๊ะทำไมมันรกจังตรงนี้ อันนี้
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือลำห้วยทมอสำเลงซึ่งแปลว่าหินลับมีดในยามน้ำปกติ ระดับน้ำที่ไหลอยู่ในลำห้วยก็จะประมาณเท่านี้ ไม่เกินระดับหัวเข่า แต่ระดับน้ำวันที่พวกผมไปนั้นน้ำเพิ่มมาอีก1 เมตรจนล้นตลิ่งแต่ในตอนฝนตกหนัก หลายวันระดับน้ำมวลน้ำป่าไหลแรงมากจนไม่สามารถเดินข้ามไปได้ น้ำที่ไหลแรงขณะนั้นสามารถพัดพาคนลอยเข้าป่า ตกไปที่หน้าผาอย่างแน่นอน สะพานเทวดาจึงเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่สวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาแห่งภูตะแบงดลบันดาลให้เกิดขึ้น เพื่อ ให้คณะเราทั้ง3คนนำสังฆทานไปถวายดาบสฤาษีตามที่ตั้งใจเอาไว้ ท่านผู้ชมที่ได้ชมภาพและคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ แต่ผมและคณะ ทุกคนคิดแบบเดียวกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาท่านดลบันดาลทำสะพานให้พวกเราข้ามไปได้ในวันนั้น ท่านผู้ชมท่านใดได้มาชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ถ้าท่านไม่อยากพลาดเรื่องดีๆเกี่ยวกับหลวงปู่สวงก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ